นี่นะครับ เนี่ยที่ทำสุสานเนี่ยมันทะลุนะครับ มันทะลุ เนื่องจากว่าอาจจะ มันทำไม่ถูกวิธีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะต้องนี่แหละครับ ที่จะมาซ่อมวันนี้นะครับ ให้แล้วเสร็จนะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็พ่อเข็มกำลังเตรียมนะครับ ก็เป็น พี่น้องของเรานะครับ ก็มา ประกอบพิธีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องขออนุญาต ผู้ที่ล่วงลับนะครับ ที่จะดำเนินการนะครับเอาทราย2กองนะครับ หินก็2สอบ แล้วก็จะเท ทับเลยนะครับ ก็น่าจะ เรียบร้อยนะครับ ปูนแดงก็2สอบนะครับ ก็โอเคครับ จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ส่วนที่เราจะเอา หินทรายมาลงนะครับ กำลังจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ช่างก็จะเอาอิฐมาเรียงก่อนนะครับ มาเรียงก่อน นะครับ ก็เหลือที่เหลือก็คงจะต้องเทพื้นลงไปเลยนะครับ ก็คงจะน่าจะใช้ได้ นะครับ สำคัญตรงนี้ต้องแน่น ส่วน เลยดินขึ้นมาก็ คงไม่ได้ใช้พ่อช่างสมพรนะพ่อเข็มพรนะครับ วันนี้เราลุยกัน2คนนะครับ เอาทรายหินเพื่อจะทำที่นี่นะครับทำ สุสานของเรา นะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนสม ทรายนะครับ สมทรายครับ นะครับ สมทรายแล้วก็เอาหินมาลงนะครับสำหรับ งานมื้อนี้นะครับ ก็คงจะเรียบร้อยเป็นที่ พอใจนะครับ เรามาตักเอาน้ำที่นี่นะฮะที่บ่อที่นี่ครับ บ่อนะครับที่นี่ เป็นบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุด นะผมต้องปีน ข้ามป่านี้เข้าไปเอานะครับ หน้าที่หนึ่งของพวกเราทำเพื่อ ชุมชนนะครับ โอเคนะครับ ปิดเลยป่ะ